ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาตามกันกับประเด็นข่าวใหญ่กันนะคะกับคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีละค่ะที่มีการเปลี่ยนแปลงในการกำกับดูแลของรองนายกรัฐมนตรีออกมานั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะที่เคยกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมให้ไปกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขกันแทนซึ่งเดิมทีในกระทรวงสาธารณสุขก็อยู่ในการดูแลของคุณภูมิธรรมเวชยชัยแล้วก็ให้คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคค่ะเข้ามากำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมเนี่ยแทนคุณสมศักดิ์เทพสุทิน ซึ่งนะคะก็ว่ากันว่าเจ้าตัวอย่างคุณพีระพันธุ์เองก็งงไม่น้อยค่ะเพราะว่าก็เพิ่งทราบนะคะจากนายกรัฐมนตรีก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีแป๊บเดียวนะคะโดยนายกเนี่ยแจ้งให้ทราบว่าขอให้กำกับดูแลหน่วยงานเนี่ยเพิ่มเติมและในที่สุดเนี่ยเรื่องนี้คำสั่งนี้ก็เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ได้รับทราบค่ะ และนั่นนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ท่านผู้ชมคะต้องบอกเลยว่ามันน่าสนใจค่ะที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะท่านผู้ชมคะเป็นที่รู้กันว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินนั้นนะคะแทบจะเป็นโฆษกประจำตัวของคุณทักษิณก็ว่าได้เพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์รายวันเลยทีเดียว ในการปกป้องนะคะตัวของคุณทักษิณแถมยังออกมาการันตีอีกด้วยว่าคุณทักษิณนั้นเข้าเกณฑ์ ในระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่สามารถจะมีสิทธิ์ออกไปนอนนอกเรือนจำกันได้ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะทางด้านตัวของคุณสมศักดิ์เทพสุทินยังมีการโจมตีกรมราชทัณฑ์อีกด้วยว่าทำงานล่าช้าทำงานแบบเช้าชามเย็นชามจนกระทั่งทำให้คุณทักษิณเนี่ยมีปัญหาก็คือมีการโจมตีว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษเทวดาคือปัญหาทั้งหมดนะคะมันมาจากกรมราชทัณฑ์นั่นแหละที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม แต่แม้นะคะตัวของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยจะออกแรง ในการให้สัมภาษณ์ และนะคะพยายามที่จะปกป้องตัวของคุณทักษิณเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าเนี่ยนะคะ ความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้มันกลับไปยิ่งสร้างแรงกดดันให้กับตัวคุณทักษิณมากยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็สร้างกระแสเนี่ยนะคะ ในประเด็นที่ไม่ได้ช่วยตัวคุณทักษิณเลยแต่กลับทำให้สถานการณ์เนี่ยมันร้อนแรงมากยิ่งขึ้นซะด้วยซ้ำ ก็เรียกว่านะคะงานนี้ล่ะค่ะเป็นที่มาของคำสั่งเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ ก็ยังเป็นคำถามกันอยู่นะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ในขณะเดียวกันยังมีในอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจท่านผู้ชมนั่นก็คือโพสต์ของคุณสมชัยแสวงการค่ะสมาชิกวุฒิสภาที่ได้โพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะระบุเนื้อหาอย่างนี้ท่านผู้ชมคะก็ดูเหมือนว่าโพสต์เนี่ยกำลังจะบอกเป็นในอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยเนี่ยนะคะโพสต์ว่า ดิวลับฮ่องกงหลอกแมวเหมียวคุณหลอกดาว แมวหงุดหงิดนอนแกล่วเล่นละครติดเตียง เสนาโคร้อนตัว กลัวถูกปลดตกเก้าอี้ ข้อหาลวงแมวว่าเตรียมออกกฎบ้านหรูให้นอนแทนกรงแล้ว คืองานนี้ท่านผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าโพสต์นี้เนี่ยนะคะเหมือนกำลังจะบอกเป็นในๆว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยกำลังหลอกคุณทักษิณค่ะว่าคุณทักษิณเนี่ยจะได้กลับบ้านกับการออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์นี่แหละที่ทำให้คุณทักษิณนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้กลับไปนอนบ้านแทนการนอนเรือนจำแต่มาวันนี้นะคะดูเหมือนว่าทำทีทำท่าแล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยจะไม่ได้กลับบ้านซะแล้วสิ เพราะว่าความเคลื่อนไหวทุกอย่างณขณะนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆที่กำลังรุมเร้าและสร้างกระแสกดดันรุมล้อมตัวคุณทักษิณเนี่ยให้กลับไปนอนบ้านเนี่ยนับวันมันจะยิ่งยากขึ้นยากขึ้นแล้วก็ตีบตันเข้าไปทุกวัน ท่านผู้ชมคงจะเห็นความเคลื่อนไหวของทั้งกรรมาธิการตำรวจของสภาทั้งกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาทั้งความเคลื่อนไหวของคุณหมอวรงค์นะคะและคณะความเคลื่อนไหวของกลุ่มคปท.ความเคลื่อนไหวของคุณศรีสุวรรณจันยาความเคลื่อนไหวของคุณวัชระเพชรทอง คือความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่กำลังบีบรัดตัวของคุณทักษิณที่เดิมทีเนี่ยคาดการเอาไว้ว่าวันที่ 22 กุมภาพันธ์เนี่ยจะสามารถออกมาจาก เรือนจำออกมาจากโรงพยาบาลได้เพื่อที่จะกลับบ้านแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยดูทีท่าแล้วท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่า มันส่งสัญญาณว่ายากเข้าไปทุกทีทุกทีและหนทางประตูเนี่ยมันตีบตันเข้าไปทุกทีทุกที และมาวันนี้กับคำสั่งเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในการกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมเนี่ยจากคุณสมศักดิ์เทพสุทินมาเป็นคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้คุณพีระพันธุ์รับเผือกร้อนไปเต็มๆเรียกว่ามาเป็นเพื่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและอธิบดีกรมราชทัณฑ์แหละค่ะกับเผือกร้อนก้อนเนี่ยที่จะต้องแบ่งกันไป สำหรับผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงกับประเด็นของคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงวันนี้ค่ะ ทางตัวคุณพีระพันธุ์เองอาจจะบอกว่าเป็นแค่เพียงรองนายกกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมเท่านั้นก็แค่เพียงรับทราบต่อประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแต่อย่าลืมว่าในแง่ของข้อกฎหมายการรับทราบคือเท่ากับอนุมัติและรองนายกรัฐมนตรีเองคุณก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะกับปมประเด็นปัญหาของคุณทักษิณที่กำลังถูกมองว่ามันกำลังทำลายกระบวนการยุติธรรมของไทยค่ะ